ค่ะ เจอกันนะคะพวกเรา วันนี้วันที่ 23 พฤษภาคม 2566 ที่นี่สำนักสงฆ์ พระธาตุอรัญญวาสดอยวังเฮือ สำนักสงฆ์พระพุทธรูปเรืองแสงค่ะ ที่แม่ต้องเกริ่นไว้อย่างนี้ เพราะว่าญาติธรรมขอร้องให้แม่เนี่ย บอกวันเวลา เวลาแม่จะพูดธรรมะนะคะ อยากให้แม่บอกวันเวลา แต่แม่ก็จัดให้นะ ไม่เป็นไร ได้ทั้งนั้นเลย ถ้าเป็นความสุขนะคะ ความสุขแล้วก็ทำให้เราเอื้อต่อการได้ ปฏิบัติขัดเกลาจิตนะคะ เราก็ ทำได้เต็มที่เลย รู้สึกไม่ได้ใส่แว่นนะคะ ใส่แว่นก่อน มันจะได้เห็นชัดเจน แม่ตายาว ให้มันเห็นสั้นๆลงค่ะ <laughs> ที่นี่ฝนฟ้าเป็นใจนะคะ ตอนนี้หมดแดดแล้วล่ะ แล้วก็เริ่มฝนจะมา เมื่อวานแม่ก็ทำเช่นกันนะคะ อากาศเช่นนี้หายาก แม่ก็เลย จะทำคลิป สั้นๆให้พวกเรานะคะ ได้ยินฟ้าร้องด้วย ค่ะ เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะ ลูกๆทั้งหลาย การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ถ้าเราโอนอ่อนผ่อนตามกับเขานะ เราจะไม่มีความทุกข์อะไรเลยนะ มันจะ ปรับตัวปรับจิตปรับใจพร้อมกับธรรมชาติที่ เอื้อ ไปด้วยกันนะคะ ไม่มีอะไรขัด นะ ไม่มีอะไรขัดกัน เห็นไหม ธรรมะหรือธรรมชาติอันเดียวกัน ร่างกายของเราก็เหมือนกันเป็นโลกนะคะ โลกใบหนึ่งนะ ในขันธ์ห้าเรานี่นะ พระพุทธองค์เรียกว่าโลกนะ โลกใบหนึ่ง ส่วน โลกที่เราอยู่เนี่ย ที่เราอาศัยกลมๆตรงนี้ อันนี้ก็เรียกโลกเหมือนกันนะคะ ก็เป็นโลกเช่นกัน นะ ก็เป็นโลกชนิดหนึ่ง เพราะว่าโลกนี้ก็คือสิ่งที่ยังคล้องอยู่ ยังเวียนว่ายตายเกิด ยังอยู่ในไตรลักษณ์ ไม่หลุดพ้นเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าโลก ก็คือทุกอย่างมันจะแปรปรวนไปตาม สภาวะไตรลักษณ์ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตอนกลางวันร้อนมากเลย นะคะ แสงแดด แผดเผานะคะไม่ว่าต้นไม้หรือสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตมันก็ร้อนไปหมดเลย ทีนี้พอแสงแดดหมดแล้วฟ้าฝนมันก็มาเนี่ยทำให้เย็นสดชื่นนะ แม่ก็เลยถือโอกาสนะคะทำคลิปให้พวกเราสัก20 นาทีนะคะไม่เกินนั้น นะเพราะว่าเราทำยาวไปเดี๋ยวเราก็มัวแต่ฟังแล้วไม่ได้ปฏิบัติถูกไหม การปฏิบัติต้องกลับย้อนสอนจิตย้อนสอนความรู้สึกเวทนานะเข้ามาข้างในเรานี้ คำสอนพระพุทธองค์เลยนะถ้าเราปฏิบัติธรรมแล้วส่งจิตออกนี่ไม่ได้ประโยชน์อะไร เพียงแต่ไปรับรู้รับทราบสิ่งที่อยู่รอบตัวเป็นสังคมข่าวสารไป เราจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ข้างนอก แต่ถ้าข้างในร่างกายเราเปลี่ยนแปลงได้ นะคะ ข้างในเรานี่เปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราเปลี่ยนแปลงได้แน่นอน อย่างขณะนี้ฟ้าร้องนะคะฟ้าร้องนะทำท่าจะหอบฝนมาที่นี่ เราก็ขอบคุณนะขอบคุณธรรมชาติ ร้อนได้มันก็เย็นได้ถูกไหม เราเจ็บปวดทุกเวทนาได้มันก็สุขเวทนาได้เพราะว่ามันอยู่ในขอบเขตไตรลักษณ์เขาเรียกขอบเขตขันธ์ห้าก็ได้พระพุทธองค์นะท่านก็ให้ชื่อเรามานะมากมายเราจะได้ไม่สับสนว่าเอ๊ะชื่อนี้หมายความว่ายังไงชื่อนั้นหมายความว่ายังไงไม่ต้องสงสัย สังขารบาปอกุศลความคิดจิตตสังขารการปรุงแต่งอนุสัยกิเลสอะไรทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าหนี้นายสิน อันนี้เป็นสิ่งเดียวกันเลยนะคะที่เราสะสมข้ามภพข้ามชาติมานะคะหลายภพหลายชาติ อันเดียวกันถ้าเรามาฝึกหัดขัดเกลาทำอานาปานสติและวิปัสสนาสิ่งเหล่านี้จะหมดไป มันจะหมดไปยังไงเพราะมันเกิดจากลมไปกวนนะคะให้ธาตุดินน้ำลมไฟข้างในร่างกายของเรา ทั้งร่างกายและจิตใจมันจะผุดขึ้นมาเป็นเวทนาและความรู้สึกและมันจะดับไป อันนี้คือคำสอน ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ดับไป สุขเกิดขึ้นสุขก็ดับไปทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ดับไป นะฉะนั้นพวกเราถ้า ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราย่อมหลุดพ้นจากทุกข์แน่นอนอิสระจากทุกข์แน่นอน การบรรลุธรรมก็คือการบรรลุจากการยึดมั่นนี่แหละ ใครบอกว่าการบรรลุธรรมไม่ควรพูดเราปฏิบัติมาเราก็ต้องพูดถึงการจบกิจการบรรลุธรรมถูกไหม บรรลุธรรมก็คือบรรลุในสิ่งที่เราขัดข้องอยู่ที่เรายึดมั่นอยู่ นะพอเราวางการยึดมั่นแล้วจิตอิสระจิตธรรมชาติแล้วนั่นคือการจบกิจการบรรลุธรรมการถึงที่สุดแห่งธรรม นิพพานหรือสุญญตามันเป็นชื่อสมมุติทั้งนั้นเลย เป็นชื่อเอาไว้เรียกให้พวกเราได้เอาไว้สื่อสารกันนะคะ แต่เนื้อหาแก่นแท้แล้วเนี่ยก็คือจิตอิสระจิตที่ไม่ยึดมั่นในขันธ์ห้าของตนเองและผู้อื่นคนรอบข้างนี่นะ นี่แหละเขาเรียกว่าผู้ที่มีปัญญาผู้ที่มีสติปัญญา ใครที่ป่วยอยู่หรือคนที่แข็งแรงอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่จะอยู่ในลักษณะไหน ถ้าจิตใจวางทุกสิ่งทุกอย่างนะวางรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราต้องอิสระจากทุกข์แน่นอน โรคภัยไข้เจ็บไม่หายไม่เป็นไรแต่จิตใจเราวางได้ มีญาติธรรมของแม่นะหลายๆรูปหลายๆนามป่วยเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคนั่นเป็นโรคนี่นะคะโรคที่รักษาไม่หาย ถ้าไปหาหมอก็ได้ยามาเป็นกอบเป็นกำ กินแต่ยาเป็นโรคตับโรคไตเพิ่มขึ้นอีกนะคะหน้าที่ของหมอก็จ่ายยาถูกไหม แต่แม่บอกว่าให้มาดูเวทนาและความรู้สึกข้างในเรานี่ ให้ใช้อานาปานสติและวิปัสสนาตามที่แม่แนะนำไว้แต่ละคลิปแต่ละคลิป เขาก็ปฏิบัติตามนะทำตามเลยนะเขาหยุดไปหาหมอเลยยาที่เป็นกอบเป็นกำก็หยุดกินเลย ปฏิบัติลองดูสักตั้งนะโอ้โหแม่เห็นความก้าวหน้าของเขาดีมากเลย เขาบอกว่าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นข้างในนะ ความเจ็บปวดรวดร้าวทุกภัย โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่เขาเป็นอยู่เขาเป็นโรคมะเร็ง เจ็บตรงไหนเขาเอาจิตไปจ้องเอาสติไปเพ่งจ้องเพ่งตรงนั้นและสูดลมปล่อยลมอยู่ตรงนั้นสักระยะสองระยะ ทำอย่างนี้ไปนะตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าจากปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลง เขาหายไปทีละ จุดทีละจุดทีละครั้งทีละครั้งแต่ละครั้งที่เจ็บปวดขึ้นมา ถ้าไม่เจ็บขึ้นมาเขาก็ต้องทำตัวเกร็งตัวตึงนะคะเขมวท้องทำตัวให้มันตึงๆบ้างพอมันเห็นความเจ็บปวดแล้วก็จ้องก็เพ่งดูมันนี่นะ เป็นคำสอนที่พระพุทธองค์ให้มาเลยนะต้องเพียรเพ่งเผากิเลส ถอนความพอใจและไม่พอใจในโลกในตัวเองเราออกจะได้ จะสุขเวทนาก็ถอนออกมาไม่ต้องพอใจมันจะทุกขเวทนาก็ถอนออกมาไม่ต้องไม่พอใจไม่ต้องไปโกรธนี่นะ ดังคำที่บอกว่า อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง ก็คือให้เพียรเพ่งเผากิเลสให้จ้องให้เพ่งสิ่งที่มันกำลังเจ็บปวดอยู่ในร่างกายในเวทนาในสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละ ให้จ้องให้เพ่งให้สังเกตให้สำรวจให้สแกนจนมันดับคาตาไปนี่นะดับต่อหน้าต่อตา มันก็ดับไปจริงๆอันนี้แม่พิสูจน์ด้วยตนเองมาแล้วนะคะแม่แก้สมการมาแล้วนะคะแม่ทดลองแม่ทำมาตามคำสอนที่พระพุทธเจ้าให้มาคืออานาปานสติและวิปัสสนา พอแม่ได้รับคำตอบนะคะได้รับคำตอบ ก็นำสิ่งที่เราประสบการณ์ของแม่ได้พบได้ประสบมาเนี่ยเป็นธรรมะของแม่เองเนี่ยแม่ก็เอามาสอนพวกเราเอามาแนะนำนะ ก็ได้รับความสนใจจากลูกๆทั้งหลายนะคะลูกหญิงทั้งหลายลูกชายก็มีนะคะส่วนใหญ่ลูกหญิงที่ไปวัดไปวาไปโน่นไปนี่ก็จะมีข้อจำกัดในการเข้าหาพระหาเจ้าถูกไหม ทีนี้พอแม่ได้ยินคลิปของแม่นะคะ จะอยู่ใกล้อยู่ไกลคนละซีกโลกตะวันตกตะวันออกตรงไหนกันแล้วแต่ทั่วโลกในชมพูทวีปสามารถจะสื่อกันได้นะคะคนที่ ฟังภาษาไทยเพราะว่าภาษาอังกฤษแม่ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว <laughs> ส่วนใหญ่ก็คนไทยที่ไปอยู่จากตามจุดต่างๆของโลกนะคะ ไปทำงานไปมีครอบครัว <coughs> ไปมีธุรกิจธุรการตรงไหนก็แล้วแต่ พอได้ยินคลิปของแม่นะคะ ทักทายมา แม่ให้เบอร์ไว้ท้ายคลิปทุกครั้งเลย นี่แหละ ก็ทำให้เราสื่อสารกันได้ด้วยภาษาธรรมภาษาลมหายใจนะ ลมหายใจจึงคลายทุกข์ได้ ลมหายใจดับทุกข์ดับความคิด ดับกิเลสตัณหาทยานอยากของเรา ดับความโลภความโกรธความหลงนะคะ ความโกรธจะดับไปก่อนเลยนะคะ ความโลภดับตามมาแล้วความหลงก็ดับตามนะคะ นี่เป็นอุปกิเลสเป็นกิเลสใหญ่เลยนะ จากนั้นพอดับกิเลสใหญ่เนี่ยอุปกิเลสแล้วเราก็มาดับกิเลสละเอียด เขาเรียกว่าอนุสัยกิเลส อนุสัยกิเลสนี่คือเป็นกิเลสที่เราพาข้ามภพข้ามชาติมานะ เราพกมาในจิตใต้สำนึกข้ามภพข้ามชาติมามากมาย หลายชาตินับไม่ถ้วน เกิดมาวิ่งเข้าหาความตายอยู่ตลอดเวลานะ ทุกคนนะมีใครปฏิเสธไหม ไม่ว่าเจ้าฟ้ามหากษัตริย์หรือว่ารากหญ้าหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มีชีวิตเกิดมาไม่ว่าคนหรือสัตว์สัตว์เดรัจฉานนี่แหละเราพูดถึง ส่วนสัตว์อื่นๆที่มองไม่เห็นตัวไม่เห็นตนก็เหมือนกัน ทุกคนถ้าเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันนะคะ เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น พอเรามามีปัญญาตรงนี้มีสัมมาทิฏฐิ ก็ฝึกหัดขัดเกลาเข้ามาข้างในตัวเองนะคะ เพ่งจ้องมองข้างในตัวเอง อย่าไปจ้องข้างนอก ข้างนอกคนอื่นเขาจะเป็นยังไงเรื่องของเขากรรมของเขา จะเป็นครอบครัวเราพ่อแม่ลูกสามีภรรยาคนอยู่ใต้บังคับบัญชาทิศทั้งหกทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองหมดเลย ไม่มีใครที่จะทำให้คนอื่นทำได้ ทุกคนทำกรรมมาข้ามภพข้ามชาติ พอลืมแล้วเนี่ย พอมาถูกกระทำในชาตินี้ เพ่งจ้องไปโทษคนอื่นว่าเพราะเธอเพราะฉันเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้เพราะอย่างนั้น ไปโทษคนอื่นหมดเลย พระพุทธองค์ให้ถอยมานะคะ ไม่ต้องไปจ้องไปเพ่งตรงนี้ละนะ ให้มาดูตัวเอง ให้มาดูเวทนา มาดูความรู้สึก มาดูจิตดูใจดูกายของเรา แล้วเราจะอิสระจากทุกข์ได้ เพราะว่าทุกครั้งเวลาเราเห็นเวทนาและความรู้สึกเวลามันเกิดในร่างกายเรา มันจะดับไป ความเจ็บปวดเรื้อร้าวทั้งหลาย มันจะอยู่เราสักพักหนึ่งแล้วมันจะดับไป โรคภัยไข้เจ็บก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโรคร้าย โรครุนแรง โรคเล็กโรคน้อย เจ็บหัว เจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ คลั่นเนื้อคลั่นตัวไปถึงโรคใหญ่มะเร็งโรคอะไรทั้งหลาย มันก็ดับไปเช่นกันนะคะ แต่ใช้เวลาแตกต่างกันหน่อยนึง นี่แหละ ถ้าเรามีความศรัทธาตั้งมั่นในสัมมาทิฏฐิ เชื่อในคำสอน นะเชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อในการบรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะปฏิบัติธรรมได้ง่ายขึ้น ผู้ที่มีปัญญานี่นะ มีสัมมาทิฏฐินี่นะ ปฏิบัติแล้วเนี่ย มันจะใช้สติปัญญานะ ไม่ใช้ความหลง ไม่ใช้ความเชื่อแบบงมงายนะ ความเชื่อกับความศรัทธาแตกต่างกัน ถ้าความเชื่อก็เชื่อหลงงมงายตามครูบาอาจารย์ ตามสำนัก หรือตามกฎเกณฑ์กฎระเบียบอะไรทั้งหลาย มันก็มีอยู่ แต่ถ้าเราใช้สติปัญญานี่ เราต้องใช้คำว่าศรัทธา ศรัทธานี่ประกอบด้วย สติ และปัญญานะในการที่จะปักใจเชื่ออะไรทั้งหลาย นี่แหละ ถ้าเชื่อแบบหลงงมงาย อันนี้ก็อย่างเช่น ไปเชื่อชวนกันกินขี้กินเยี่ยวอะไรเนี่ย อย่างที่พระบิดาทำมาเนี่ยอะไรแล้วแต่นะคะ เจ้าสำนักทั้งหลาย หรือไปเชื่อว่าไม่ต้องปฏิบัติ อยู่ๆมันก็บรรลุธรรม อันนี้ก็มีนะคะ บางสำนักที่สร้างลัทธิใหม่ขึ้นมา ไม่ปฏิบัติยังไงรู้ไหมพระพุทธองค์ท่านปฏิบัติมามากมายหลายภพหลายชาติ สี่อสงไขยแสนมหากัป พระพุทธองค์ถึงมาบรรลุธรรมในคืนวันเพ็ญเดือน 6ที่ใต้ต้นโพธิ์ ท่านทำมามากมายสี่อสงไขยแสนมหากัป และใครบอกว่าไม่ต้องปฏิบัติ นี่แหละ มันเป็นลัทธิใหม่ว่าไม่ต้องปฏิบัติ มันบรรลุธรรมได้อย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นลัทธิที่คน มิจฉาทิฏฐินะคะ มันไปหลงเชื่อกันได้ ไปเสียเงินเสียทอง มีการเรียกเก็บเงินด้วยนะ พวกเราเนี่ยที่ฟังอยู่ถ้าไปสำนักไหนไปตรงไหนที่ครูบาอาจารย์เรียกเก็บเงิน อันนั้นถอยเลยนะ มันยังมีแลกเปลี่ยนอยู่เลย ธรรมะสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ ธรรมะเปิดเผยเสมอ ไม่มีเงื่อนงำ ไม่มีปกเม็ด ไม่มีปกปิด ไม่มีหมกเม็ด ไม่มีเม็ดเม้ม ไม่มีการเรียกเก็บเงิน เห็นไหม แม้แต่คอร์สปฏิบัติเนี่ย ที่แม่เคยเข้าคอร์สมาเนี่ยนะ ของอาจารย์โกเอนกา ท่านก็ไม่เรียกเก็บเงินเก็บทองเลยนะ ไม่มีการลงทะเบียนเลยนะ สมัครเข้าไปนะคะ เอาประวัติตนเองสมัครเข้าไปทางอินเทอร์เน็ต ถึงเวลาเขาเรียกเราไปอบรมนะคะ 10 วัน นั่งสงบนะ นั่งปฏิบัติอานาปานสติและวิปัสสนาจนถึงวันที่ 10 พอเราจบคอร์สออกมา เราอิสระจากทุกข์ เขาก็บอกว่าถ้าอยากจะทำทานบารมีค่าอาหาร ไว้ให้รุ่นต่อไปก็ยินดี เนี่ยเป็นการสร้างทานบารมีเป็นบารมีทั้ง10เห็นไหม เนี่ยคนเราพอฝึกหัดขัดเกลาจิตใจใสสะอาดแล้วเนี่ยย่อมทานด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ผู้ให้บริสุทธิ์คือถูกฝึกหัดขัดเกลามาด้วยอานาปานสติและวิปัสสนา10วันจิตย่อมผ่องใสไม่เศร้าหมองถูกไหม วัตถุทานก็เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงไม่ได้ไปโกหกไม่ได้ไปขโมยใครโจรใครมา ไม่ได้คอร์รัปชันอะไรใครมา แล้วผู้รับก็คือผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเข้าคอร์สนะคะเป็นผู้จัดคอร์สอบรมเป็นผู้รับใช้ธรรมะ นะให้ผู้ที่รุ่นต่อไปได้กินได้ฉันได้ดื่ม นะข้าวปลาอาหารเป็นค่าน้ำค่าไฟอันนี้หลังจากจบคอร์สแล้วนะคะอาจารย์โกเอนกาถึงจะรับปัจจัยเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ นะคะถ้าใครยังไม่เข้าคอร์สเนี่ยอาจารย์โกเอนกาจะไม่รับเลยนะคะเห็นไหมบริสุทธิ์มากเลยนะคะเพียวๆเท่าที่เห็นมา ในโลกนี้ <laughs> ที่แม่ฝึกปฏิบัติมาเพิ่งเห็นนี่แหละนะคะแม่ก็ พาตนเองไปเข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนกา30กว่าคอร์สเลยนะคะจะมีคอร์สพื้นฐาน10วัน8วัน10วัน20 30 45และ60วัน นะคะแล้วก็คอร์ส ธรรมบริกรนะคะก็10วันเช่นกันเป็นผู้ที่ไปจัดคอร์สไปรับใช้ธรรมะเป็นผู้จัดการคอร์สมั่งเป็นผู้จัดการศูนย์มั่ง เราใช้ในนามกรรมการหรือว่ากลุ่มหรือว่าผู้ที่เป็นศิษย์เก่าในการจัดคอร์สนะคะของอาจารย์โกเอนกา ไม่มีใครที่จะเป็นหัวหน้าอะไรทั้งหลาย ไม่มีใครที่จะเป็นผู้ บังคับบัญชานะคะทุกคนใช้จิตใช้ใจนะคะไปรับใช้ธรรมะ แต่ต่างบทบาทแต่ต่างหน้าที่กัน ผู้ที่เป็นศิษย์ใหม่ก็ไปนั่งปฏิบัติ10วันนะคะถึงเวลาก็มีระฆังเรียกให้มารับประทานอาหารมาฉันอาหารมาดื่มน้ำปานะ รักษาศีลแปดกัน ห้องพักก็ส่วนตัวนะคะไม่มีการ คลุกคลีกันไม่มีการพูดคุยกัน10วัน นะถ้ารวมแล้วก็ ทั้งไปและกลับก็12วันแต่เราปฏิบัติเต็มๆคือ10วัน นี่แหละ ถ้าใครที่ <coughs> ฟังแม่อยู่นะคะสนใจอยากจะเข้าคอร์สปฏิบัติของท่านอาจารย์โกเอนกา มาได้เลยเดี๋ยวแม่สมัครให้ <coughs> ส่งข้อมูลมานะคะ เป็นบัตรประชาชนนะคะแล้วก็เบอร์โทรมา <coughs> หรือสมัครเองทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะไม่เสียตังค์ แม่ก็ไม่มีการคิดอะไรใครที่ฟังธรรมะแม่อยู่ทุกวันนี้ไม่มีการคิดค่าอะไรทั้งนั้นเลยนะคะฟังเต็มที่ ทั้งคลิปเสียงทั้งคลิปวิดีโอนะคะลงใน YouTube ลงใน Facebook ลงใน LINE ใน LINE แม่ก็จัดกลุ่มขึ้นมานะ2เวลาคือ 3 ถึง 5 นาฬิกาช่วงเช้าพากันประพฤติปฏิบัติธรรมอานาปานสติและวิปัสสนา นะโดยคลิปเสียงของแม่ด้วยแล้วก็โดยคำสอนของท่านอาจารย์โกเอนกาด้วย ตอนเย็นก็ 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาก็ปฏิบัติเช่นกันนะคะเช้าเย็นครั้งละ2ชั่วโมง นะเราก็พาตนเองมานะคะ ฝึกหัดขัดเกลานั่งด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่ มันจะได้พลังกลุ่มนะ มันจะมีพลังดึงดูดซึ่งกันและกัน และก็พลังแบ่งปันซึ่งกันและกัน เป็นพลังจิตที่บริสุทธิ์ เห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวหมดเลย ไม่มีอะไรที่จะมิดเม้นนะไม่มีอะไรที่จะมีเงื่อนงำปฏิบัติได้เลยนะคะ ของแม่ไม่ต้องเดินทางมาหาแม่ก็ได้ เพราะว่ามันเปลืองตังค์ มันเหนื่อย มันเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บ เสี่ยงต่ออุบัติเหตุด้วย เพราะว่าหน้านี้ร้อนด้วยนะคะ แล้วก็คนขับรถก็มากมายหลายประเภท ยวดยาน ในถนน ต่างคนต่างแย่งกันไปรีบไปนะคะ ไปทำงานหรือไปอะไรก็แล้วแต่ ถูกกดดันด้วยเวลา ถูกกดดันด้วยกฎระเบียบ ถูกกดดันด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ เพราะว่ามันอยู่ใน กฎไตรลักษณ์นะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะหลุดพ้นวิมุตติหลุดพ้น มันมีอีกมิติหนึ่งที่เรามาฝึกหัดขัดเกลาด้วยอานาปานสติและวิปัสสนานี่แหละ พอเราฝึกหัดขัดเกลาจิตใจยอมรับความจริง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทำให้เราวางจิตวางใจอุเบกขาวางเฉย แล้วสิ่งที่เป็นอนุสัยกิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่ในจิตในใจเรามาข้ามภพข้ามชาติ มันจะหมดไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย เหมือนเราได้ชำระหนี้ไปทีละงวดทีละงวดทีละงวด มันหมดไปหมดไปหมดไปพอหมดงวดสุดท้ายนะโอ้โหจิตอิสระเลย เพราะว่าเราทำฝึกหัดขัดเกลาเอาอนุสัยออกไปเนี่ยก็เหมือนทำนิพพานให้แจ้งทีละนิดทีละดับเล็กดับน้อยเขาเรียกนิโรธนะนิโรธดับเล็กดับน้อยจนเข้าสู่ดับใหญ่นะคะ สลบดับตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ จะกี่ครั้งก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เหตุและปัจจัย พอเราตายสลบดับ ฟื้นขึ้นมานี่ทุกครั้งจิตของเราจะอิสระขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย จะดับเล็กดับน้อยหรือดับใหญ่อะไรก็แล้วแต่เกิดสภาวะพังขยาน ร่างกายมันสลายสังขารเป็นชั้นชั้นเป็นไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างนะคะ จะทำให้เราเข้าสู่สุญญตาอยู่ในนั้นขณะสองขณะ พอเข้าสู่สุญญตาจิตมันไปปรับธาตุปรับขันธ์มันเซฟทีคัตพอมันกลับมาขันธ์ห้ามันจะอิสระมาก ทุกครั้งที่มันเกิดสภาวะพังขยาน กลับมาสู่ขันธ์ห้าแล้วมันจะอิสระทุกครั้งเลยนี่แหละเขาเรียกว่าดับเล็กดับน้อยนะคะนิโรธเล็กนิโรธน้อยจนสู่การดับใหญ่นิโรธใหญ่นะคะ สรุปดับตายแล้วฟื้นมาใหม่ เป็นคนใหม่เป็นคนละคนเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจจากปุถุชนเข้าสู่อริยชนเลยนะคะนี่แหละ พวกเราก็มีสิทธิ์ถึงทั้งนั้นเลยใครบอกว่าปฏิบัติธรรม พูดธรรมะไม่ควรจะสอนไม่พูดถึงนิพพานไม่พูดได้ยังไงเราปฏิบัติเพื่อเข้าสู่จิตสุญญตาหรือนิพพานคือจิตอิสระจากทุกข์จากการยึดมั่น ถ้าคนมีปัญญาต้องมีเป้าหมายนะคะมีเป้าหมาย นะคือเราต้องทำให้จิตอิสระจากการยึดมั่นนี่แหละ จิตวางตัววางตน ไม่มีเขาไม่มีเรานี่แหละ เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในไตรลักษณ์อยู่ในโลกนี้ไตรลักษณ์ เมื่อทำเราทำฝึกหัดขัดเกลาปฏิบัติไปเนี่ย สิ่งที่เป็นอนุสัยทั้งหลายเป็นกิเลสอกุศลทั้งหลาย มันดับไปมันหมดไปมันหายไปตามสภาวะธรรมชาติ แล้วเราจะอยู่ในโลกนี้อย่างอิสระ นี่แหละเขาเรียกว่าผู้บรรลุธรรม ผู้เข้าสู่กระแสจิตอิสระ ทำไมจะไม่ได้ทำไมจะพูดไม่ได้ ถูกไหม ถ้าไม่มีเป้าหมายเราจะทำเพื่ออะไร ถูกไหม แม่บอกพวกเราให้มีสัมมาทิฏฐินะคะ ให้มีสัมมาทิฏฐิ ให้มีเป้าหมาย ให้มี ตรงนี้ ขอให้พวกเราทุกคนมั่นใจได้เลยนะคะทำอานาปานสติและวิปัสสนา นะรับรองพวกเราเข้าสู่วิมุตติหลุดพ้นเข้าสู่สุญญตานิพพานแน่นอนในชาตินี้แหละ พระพุทธองค์ก็ บอกไว้เลยนะ ใครที่ทำอานาปานสติตามที่พระพุทธองค์ประทานให้มา รับรองเลยนะเข้าสู่กระแส อริยะตั้งแต่โสดาบันสกิทาคาอนาคาและอรหันต์แน่นอน แต่เมื่อเราพอถึงจุดตรงนั้นแล้วเราไม่ต้องมีไม่ต้องเป็นอะไรนะ ไม่ต้องเป็นโน่นไม่ต้องเป็นอรหันต์ไม่ต้องเป็นโสดาบันสกิทาอนาคา แต่เป็น คนที่อยู่ในธรรมชาติอยู่ในโลกธรรมแปดได้อย่างอิสระ ไม่ไปกดดันตนเองและกดดันคนอื่นใช้ชีวิตอย่างมีปัญญาสติปัญญาญาณ กินอยู่พอดีนอนพอดีทำอะไรให้อยู่ในสติสัมปชัญญะ มีสติอยู่เสมอเสมอรู้กายรู้จิต รู้รูปรู้นาม นะคะ แล้วเราจะเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอเสมอชื่อธรรมะทั้งหลายไม่มีความหมาย ไม่ต้องเอาชื่อมาตั้งกฎตั้งเกณฑ์ให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะคะ นี่แหละการปฏิบัติธรรมต้องมีเป้าหมายอย่างนี้นะลูกนะ ขอให้มีความเชื่อมั่นในการทำอานาปานสติที่แม่มาแนะนำนะ เบื้องหลังของแม่ด้านหลังของแม่เห็นแสงฟ้าแลบนะคะ ได้สภาวะจิตสภาวะธรรมดีมากเลยนะคะ ที่นี่บรรยากาศตรงนี้ นะเวลาประมาณ 4 โมงกว่าๆเกือบ5 โมงแล้วนะคะเวลานี้เวลาที่มันเหมาะที่แม่จะทำคลิป เพราะว่าอากาศมันก็ไม่มืดมัวนะทำให้เห็นชัดเจนเลยนะบรรยากาศรอบๆตรงนี้ นะวันนี้ก็วันที่ 23 พฤษภาคม 2566 ที่สำนักพระธาตุอรัญญวาสดอยวังเฮือหรือว่าสำนักสงฆ์ พระพุทธรูปเรืองแสงที่ หลวงพ่อประสิทธิ์บุริปัญโยได้สร้างไว้ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ไว้ พระพุทธรูปองค์นี้ก็มีลักษณะพิเศษคือเวลา กลางวันเลยเวลาเรามาเปิดปิดประตูหน้าต่างนะมัน ไม่มีแสงเข้ามาแล้วจะเห็นแสงเขียวมรกตเรืองแสงออกมาสวยงามมากนะคะ เชิญพวกเรามาชมได้นะคะ นะอยู่ที่ จังหวัดลำปางนะคะอำเภอเมืองตำบลพระบาทบ้านผาลาดนะคะ นะผ่านแพวังเฮือมานะคะ แต่ทางเข้ามานี่ อาจจะยากนิดหน่อยนะคะ ก็ฝากไปหน่วยงานที่มีอำนาจตัดสินใจที่มีงบประมาณอะไรที่จะมาบูรณะซ่อมแซมถนนทางเข้า พระธาตุอรัญญวาสดอยวังเฮือก็เชิญได้เลยนะคะ เป็นการสร้างอานิสงส์ให้ผู้คนได้มาชมมาฝึกมาหัดขัดเกลาหรือว่ามากราบมาไหว้ นะคะ เป็นการแสดงความกตัญญูต่อพระพุทธศาสนาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาวกของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลายที่มาสร้างไว้มาบูรณะไว้นะคะ ให้ชนรุ่นหลังได้ฝึกหัดขัดเกลาให้เข้าสู่ความอิสระของจิต อยู่กันอย่างสมานฉันท์ในโลกนี้ถ้ามีสันติเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่มีอะไรทุกข์อีกแล้วนะคะ จิตอิสระแล้ว ทุกข์มีอยู่โลกธรรมแปดมีอยู่ แต่เราไม่ทุกข์กับมันแหละค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่ก็ขอให้ธรรมะ ลูกๆเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนจงสำเร็จ ทุกคนจงหลุดพ้นจากความเป็นตัวเป็นตนนะคะ หลุดพ้นจากความคิด หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย บุญรักษาธรรมะสวัสดีค่ะ